ค่ะสำหรับในหัวข้อนี้นะคะจะเป็น ในเรื่องของการหา inverse นะคะ inverse การบวกแล้วก็ inverse การคูณนะคะของจำนวนเชิงซ้อนนะคราวนี้ความหมายของ inverse การบวกคืออะไร inverse การบวกถ้าในส่วนของจำนวนจริงที่เราเรียนมาเช่นคุณถามว่า inverse ของการบวกของ3คืออะไร inverse นะ inverse การบวก ของจำนวนจริงปกติเนี่ยของ3คืออะไรบางคนก็ไม่รู้นะ ว่ามันคืออะไร inverse คือตัวที่มาบวกกับตัวที่โจทย์ให้มาแล้วมันต้องได้0เพราะนั้นคือจำนวนตรงข้ามนั่นเอง inverse การบวกของ3ก็คือลบ3อันนี้ในส่วนของจำนวนจริงทั่วไป inverse การบวกของลบ5คือ5แบบนี้เพราะนั้นในส่วนของจำนวนเชิงซ้อนเนี่ยมันจะมีทั้งส่วนจริงแล้วก็ส่วนของจินตภาพนะคะ เพราะฉะนั้น inverse การบวกของ ab คูณกับ ab คืออะไรก็คือลบ a นะเพราะ a มันคือมันไม่มีเครื่องหมายลบถูกไหมตรงข้ามก็คือลบ a นะกับลบ b นี่นะคะนี่คือก็คือเอาจำนวนตรงข้ามมาตอบเลย ตัวอย่าง inverse การบวกของ2ลบ3นะมันก็จะเป็นอะไรลบ2 3ถูกไหมคะ inverse การบวกของลบ4บวก 5i อันนี้เขาเขียนในรูปของ a บวก bi เนาะมันก็จะเป็น4ลบ 5i นั่นเองก็คือจำนวนตรงข้ามทั้งหมดเลยทั้งส่วนจริงและส่วนจินตภาพ inverse การบวกของ root 2บวก5ลบ i นะก็จะเป็นลบ root 2ลบ5ถูกไหมคะแล้วก็บวก i อ่ะคราวนี้ข้อสุดท้าย มันเป็นในรูปของการคูณ ของจำนวนเชิงซ้อนด้วยแล้วมันถาม inverse การบวกของตัวนี้ นักเรียนห้ามเปลี่ยนเครื่องหมายเลยนะคะเวลาตอบต้องทำให้เป็นผลสำเร็จก่อนต้องหาค่าการคูณก่อนเพราะฉะนั้นลบ5บวก i คูณกับ 2i ลบ 3i กำลัง6อันนี้เราจะใช้การคูณแบบคูณกระจายหรือจะคูณแบบใช้สูตรอันนี้แล้วแต่สะดวกนะคะเพราะฉะนั้นแต่ก่อนที่เราจะทำนี่เราหา i กำลัง6ก่อนมีค่าเท่าไหร่เพราะฉะนั้นลบ5บวก i ใช่ไหม 2i ลบ 3i กำลัง6 i กำลัง6มีค่าเป็นเท่าไหร่4หารเหลือเศษ2เนาะก็จะเป็นลบ1นะคะมันก็จะเป็นเครื่องหมายอะไรแทนบวก3อ่ะเพราะฉะนั้นครูเขียนมาแบบนี้แล้วครูคูณกระจายนะคะก็จะเป็นลบ5คูณ 2i เป็นลบ 10i ลบ5คูณ3เป็นลบ15บวก i คูณบวก 2i เป็นบวก 2i กำลัง2นะคะบวก i คูณบวก3เป็นบวก 3i อ่ะ 2i กำลัง2มีค่าเป็นลบ2ถูกไหม i กำลัง2มีค่าเป็นลบ1ลบ15ลบ2เป็นลบ 7ใช่ป่ะลบ10บวก3ก็เป็นลบ 7i เพราะนั้นคำตอบของโจทย์ตัวนี้ไอการคูณมันคือลบ17ลบ 7i ดังนั้น inverse การบวกของมันก็ต้องเป็น17บวก 7i ถูกต้องไหม บางคนทำแล้วเพลิน คูณเสร็จแล้วตอบเลย แต่เขาถาม inverse นะ เพราะนั้นอย่าลืมสลับเครื่องหมายเพราะ inverse การบวกแค่สลับเครื่องหมายให้มันตรงข้ามกันแค่นั้นเองนะ ต่อไป inverse การคูณของ ab คราวนี้ inverse การคูณคืออะไร ถ้าครูถาม inverse การคูณของ 3 คืออะไร inverse การคูณคือคูณกันแล้วให้ได้ 1 เพราะนั้นถ้า inverse การคูณของ 3 มันก็คือเศษ1ส่วน3นั่นเอง ถ้า inverse การคูณของลบ2ส่วน5คืออะไรนะ มันก็จะเป็นอะไรเองลบ5ส่วน2เพราะนั้นความหมายมันคือคูณกันให้ได้1นะคะ เพราะนั้น inverse การคูณของจำนวนเชิงซ้อน ab มันมีสูตรอยู่ในหนังสือนะคะ ถ้าใครมีหนังสือก็เปิดดูได้เลยนะ ก็จะเป็น a ส่วนด้วย a กำลังสองบวก b กำลังสองครูเขียนเป็นคู่อันดับก็จะเป็นคู่หลังนะ จินตภาพส่วนจินตภาพจะเป็นมันจะมีเครื่องหมายลบเข้ามา a กำลังสองบวก b กำลังสองหรือถ้าเขียนในรูปของ a บวก bi มันก็จะเป็น a ส่วน a กำลังสองบวก b กำลังสองลบ b ส่วน a กำลังสองบวก b กำลังสอง i ab นะ จะสังเกตว่ามันจะเอาตัวเลขเนี่ยในคู่อันดับตัวนี้มาใส่ได้เลยใช่ไหมคะ สมมุติว่าโจทย์ครูอ่ะยกตัวอย่างประกอบไปเลย สมมติว่าตัวอย่างให้หา inverse การคูณของลบ7บวก i คืออะไรลบ7เนี่ยคือ a ถูกไหม a เป็นลบ7เพราะฉะนั้นนี้ b เป็นอะไร b เป็น1ถูกปะคะลบ7กับ1เพราะฉะนั้น inverse การคูณสูตรคือ a นะลบ7ส่วนด้วย a กำลังสองบวก b กำลังสอง a กำลังสองมีค่าเท่าไหร่49ใช่ไหมแล้วก็บวกกับ1เพราะนั้นส่วนเป็น50นะครูก็เขียนต่อ คราวนี้สูตรมันคือลบ b ถูกไหม b เราเป็น1เพราะนั้นก็ต้องเป็นลบ1ส่วนมันเหมือนกันก็คือส่วน50เช่นกัน แล้วก็ i โอเคไหมอันนี้ครูแทนค่าสูตรนะอย่าลืมสูตร สูตรคือ a ส่วนด้วย a กำลังสองบวก b กำลังสองแล้วก็ลบ b นะในส่วนจินตภาพเป็นลบ b เครื่องหมายเป็นลบนะคะแล้วก็ส่วนเหมือนกันทั้งหน้าและหลังนะ เพราะนั้นถ้าเวลาเขียนถ้าโจทย์ให้เป็นเขียนในรูปของ a บวก bi เนี่ยก็ตอบในรูปของ a บวก bi นะทำให้เหมือนโจทย์แล้วกันนะคะ ถ้าเขาให้เป็นคู่ดับเราก็ตอบเป็นคู่ดับไป คราวนี้มันก็มีลักษณะของโจทย์ที่มันประยุกต์มากขึ้นก็คือว่าคล้ายๆเมื่อกี้นักเรียนไม่สามารถตอบได้เลยต้องหาผลสำเร็จก่อน เพราะฉะนั้นอย่างข้อนี้สิ่งที่เรียนต้องทำก่อนก็คืออีพวกยกกำลังตรงนี้นะคะ เราก็เอา4หารก่อนเพื่อดูผลสำเร็จของมัน เพราะฉะนั้น i กำลัง3เราเอา4หารได้เหลือเศษอะไร เหลือเศษ3ใช่ไหมคะ มันจะเป็นลบ i เนาะ127 4หาร4 3 12 4 1 4ก็เหลือเศษ3เช่นกันไหม ถูกไหม มันก็จะเป็นลบ i เช่นกันใช่ไหมคะ เพราะนั้นจะเป็นลบ 2i ถูกไหมในส่วนของก้อนแรก นี่ก้อนหลังเหมือนเดิมเนาะลบรูท3บวกรูท7 i แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก้อนนี้นะ มันจะเป็นลบ 2i นะ แล้วก็เป็นรูท3บวกรูท 7i นักเรียนก็กระจายเข้าไปคูณก่อน เพราะตอนนี้มันมีจำนวนจินตภาพคูณอยู่ข้างนอกนะ เรายังหา inverse ไม่ได้ เรารวมก่อน มันก็จะเป็นลบ2รูท 3i แล้วก็ลบ อะไรเอ่ย ลบ2รูท 7i ยกกำลัง2 i กำลัง2มีค่าเป็นลบ1ถูกไหม เจอลบข้างหน้าเป็นบวก กลายเป็นว่าตัวนี้กลายเป็นส่วนจริงนะคะ เป็นบวก เขียนข้างหน้า2รูท7ถูกไหม แล้วก็ลบ2รูท 3i อ่ะ ดังนั้น a กับ b เราคืออะไร เพราะฉะนั้นจากตรงนี้ a เราเป็น2รูท7ใช่ปะ b เราเป็นลบ2รูท3ดังนั้น inverse การคูณของมัน inverse การคูณของมันก็จะคือเป็นอะไร a ส่วน a กำลัง2ใช่ไหม มันก็จะเป็น2รูท7 a กำลัง2บวก b กำลัง2ได้เท่าไหร่เอ่ย อ่ะ a กำลัง2บวก b กำลัง2 2รูท7ทั้งหมดกำลัง2บวก2รูท3กำลัง2จริงๆลบไม่ต้องออกมาก็ได้ เพราะมันยกกำลัง2ยังไงก็เป็นบวกนะ2 2 4ใช่ไหมคะ4 7 28นะ บวกตัวนี้ได้เท่าไหร่12รวมกันได้40ถูกไหม เพราะนั้นส่วนเป็น40เห็นไหมคะ ส่วนเป็น40นะ ต่อมาสูตรมันคืออะไร สูตรมันคือลบ b ใช่ไหมลบ b b เราเป็นลบ2รูท3เพราะนั้นลบ b ก็ต้องกลายเป็นบวก เห็นไหมบวก2รูท3ส่วน40แล้วก็ i อันนี้ก็จะเป็น inverse การคูณ นะคะ เพราะฉะนั้นในหัวข้อนี้มันก็จะมี inverse การบวกและ inverse การคูณ เพราะฉะนั้น inverse การบวกก็คือบวกกันให้ได้0นะ หาตัวที่มาบวกลบกันแล้วได้0ส่วน inverse การคูณก็คือคูณกันแล้วได้1ซึ่งมันก็จะเข้าสู่สูตรนะคะ อีกรอบหนึ่งก็คือ inverse การคูณสูตรจะเป็น a ส่วน a กำลัง2บวก b กำลัง2แล้วก็ลบ b a กำลัง2บวก b กำลัง2เขียนให้ถูกนะ จะเขียนแบบคู่อันดับหรือ a บวก bi นะคะ เพราะฉะนั้นในส่วนของวันนี้นะคะ เราก็จะเรียนแค่หัวข้อนี้แล้วให้นักเรียนทำใบงาน ที่3ทำข้อคู่นะ ส่งวันนี้นะคะ ภายในเวลาเที่ยง นะคะ ถ่ายรูปส่งมาให้ครูเพื่อเช็ค การส่งงานให้ตรงเวลาค่ะ